น้ำตาเหลือกเลยอะ
เฮ้ยมึงมึง
เฮ้ยมีหลุมคนโง่ด้วยระวังนะ
ก็กูจะให้มึงไง
กูจะอ้อม
เฮ้ยหนุนระวังหล่นหนุนหนุนหนุน
เฮ้ย อย่าอย่าอย่า
ไม่ได้อยู่เฉยอยู่เฉย
อ่า ทีเดียวพอทีเดียวพอ
เฮ้ยบิ๊ก
ไอ้บิ๊ก
มึงเอามึงเอาไอ้ดำไปใส่เนี่ยเออเอาลงหลุมเอาลงหลุมเลยเว้ย เหี้ย
เฮ้ย
อย่าอย่าอย่ามันเสียตังค์เว้ย
อะไรอะระเบิดเฮ้ยเฮ้ยไอ้อ้าว
ไอ้เหี้ย
ขอรวยๆได้ปะขอรวยๆได้
แฮ่
เฮ้ยอย่าโดเฮ้ยเฮ้ยปอนมันเหลือหนึ่ง
ไอ้เหี้ยตำรวจไอ้เหี้ยตำรวจมา
ไปกู
ฉันจะฆ่าทั้งเป็น ล่าแม่หมด
อ้าวศพหายเลยอ่ะ
อยู่นี่อยู่นี่ตัวอยู่นี่เฮ้ยชี้แหนมเพิ่มมา
ตำรวจมา
ไม่ตลกไอ้ยี่
โอ้โห เฮ้ยอย่าไปเอาไป
ทีมน้ำเอามันวางแล้ววางเลยเหรอ เฮ้ย เฉียแล้วกู ช่วยกูด้วยน็อต
มึงก็โชว์
กูโชว์อะไรวะ
มึงจะโชว์ควายหาพ่อไอ้สัส เฮ้ยมอนมอนเกิดเยอะเนี่ย มอน
เกิดมาแล้ว
ใคร
จงเรียนรู้กับสิ่งที่มึงตายเว้ย
ตูลู
ตูเหล็กอะตูลู คาตูลูของจริงอยู่นี่คาตูลูของจริงอยู่นี่
แม่งมาจริง
คาตูลูของจริงอยู่ข้างหลัง
มึงนี่สบายนะไอ้เหี้ย โอ๊ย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 
ก็อยู่ให้ถูกที่สบายให้ถูก
เฮียดูก็ตาด้วยเฮ้ยน็อตแกฉลาดว่ะ
แตก อะไรอ่ะ
อะไรอ่ะ
เฮ้ยปีศาจอะไรอ่ะเมื่อกี้แม่งโอ้ยพ่อมึงเฮ้ย
เฮ้ย
หัวเราะโคตรหัวเราะโคตรปีศาจ
เฮ้ยเลือดกูเต็มอย่าอย่าเลือดกูเต็มใจเย็น
หัวเราะโคตรปีศาจเลย
เรือกลับ
มึงไปสู้กับคาตูลูดิมึงไปสู้กับคาตูลูดิ
สัตว์ระเบิดระเบิดพ่อมึงตาย
ไปเลยไปเลยไปเลย ตายหากันหมด เลือดเต็มไม่ต่างที่อะไรจากเลือดหนึ่งเหรอเยี่ยหนุนนะ
แหม
อะคาเดมี่
เอาแบ่ง
ได้เวลาผักตก
แบ่งกันหน่อยแบ่งกันหน่อย
ผักตกอะคาเดมี่เนี่ย
แม่งมาดิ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 
เชี่ยเรื่องกรุ๊ปอะไรเนี่ย ว่าเยอะซะด้วย
ไอ้ยี่แบงค์ดูทำเป็นใจบุญกูให้เลือดแม่งมาเองไง
มึงหันตูดมาให้กูกูจะเย็ด
อะไรครับให้ปอนให้กูคนเดียวครับแน่งมึงอะกูไม่เอา
ไอ้บอลมาให้กูให้บอลไป
เลือดอย่างมึงกูไม่เอาเลือดหมา
ช่วยหน่อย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  ไอ้นุน
เอ้า
ไอ้เหี้ย
หุ้ยหุ้ยไอ้เหี้ยอียิปต์อียิปต์อียิปต์ตัวละหกหมื่น
เฮ้ยเฮ้ย
เฮ้ยเฮ้ยเอาเลยเอาเลยเอาเลย
อียิปต์อียิปต์
ช่วยกันช่วยกัน
ไปช่วยกูอ่ะ
คาตูลูตู้ทองอันนี้คาตูลูตู้ทอง เฮ้ยเฮ้ยอย่ากระแทกอย่ากระแทก
เฮ้ยไอ้หนุนอย่าอย่าโดด
อย่าอย่าทำอะไรยี่มันไม่ดีนะเว้ย
เฮ้ยเอาไปกัน
เอาเลย
ไอ้เชี่ยรถเหลือยี่สิบห้าบาท
โอเค
เฮ้ยไม่สแกนแพ็กสีแมน
สกิปปี้ดอทดอทเลยซิก
อย่ามองอย่ามองอย่ามอง
มาบอย
อย่ามองฮัตชิวมันฮัตชิว เอามัน
ทำลายเหรอ
เฮ้ยอะไรอ่ะ
ฮะ
ไอ้แบบนี้
โดนทำลายเหี้ย
อะไรอ่ะ เอ้า
เราไม่ได้รถไปด้วยเราไม่ได้รถไปด้วย
เพราะอะไรอ่ะ
มึงไม่ได้ใส่รถอ่ะ
เราไม่ได้รถไปด้วย ไม่เราไม่ต้อง
ไม่มีรถเข็น
กูว่าใช่เหี้ย
โอ้ย สัตว์
แม่
เหี้ยอะไรเหี้ยอะไร
แม่ มันจะขึ้นมาเฮ้ยเหี้ยหกขา
เฮ้ยชั้นสองไหมไปชั้นสองด้วย
มึงโดดไปดิมึงโดดไปดิ ปอนมันขึ้นมันไปหามึงอะปอน
เฮ้ยยี่สิบนะยี่สิบ
มามาไม้กูไม้กู ยกส่งยกส่ง เบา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  ไม้กระทานี้
เฮ้ยอย่าเหยียบอย่าเหยียบ
จะแย่ตูดคุณคาตูลูตู้เหล็ก
ว่าไงนะแบงค์
เฮ้ยนุ่นนุ่น พองตา
ตาย
ไอ้เชี่ยฟาดหัวกูหาพ่อ
เดี๋ยวเอาตัวนี้เดี๋ยวเอาตัวนี้แหละ
มึงไม่สลบว่ากูจะข่มขืน
โห ขอบคุณพระเจ้าที่กูยังไม่สลบ
ดูตรงอย่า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 
เบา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 
ไม่เป็นไรไม่เป็นไรไปเอาไห่ไป
หุ้ย
ระวังแตกระวังแตกไอ้บิ๊ก
ปิดหาพ่อ
ไอ้บิ๊ก
ไอ้สัตว์
ไอ้บิ๊ก
ปิดประตูหาพ่อมึงหรอก
ได้แล้วได้แล้วเฮ้ยอะไรอะตัวเหี้ยอะไรตกใจไอ้สัตว์ดำๆโอ้
หายแตกเลยอ่ะ
ตาตูดูเสียงเหี้ยอะไรแบงค์แบงค์แบงค์
กูวิ่งมา
อ๋อนี่หาพ่อมึงอะ
ไอ้นี่หล่อนแล้ว เฮ้ย นี่นะ
กูได้ยินเหมือนกัน
ไอ้เสียงหนุนนะ เสียงหนุนนะ
เอ้ยมาอีกแล้วมาอีกแล้วเร็วเร็วอย่าอย่าขวางอย่าขวางหลบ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 
ออกออก
ซนเหลือเกิน
เย
ใครขำวะ
้
มึงดูนะมันมันจะได้ไหมเนี่ยไอ้เหี้ย
ได้ดี
ได้ได้อย่างนี้ได้แล้ว
นี่ไงก็ได้นี่
ทำไมมันไม่ได้วะ
ก็ได้ดิ
เหล็กกระ
มึงทำแตกเองหรือเปล่า
<laughs> เอาของมาทำแตกเองหมดหรือเปล่าเนี่ยอุ๊ยอุ๊ยชวนกูหาป้าพวกมึงเคยได้ยินเรื่องเล่าเสียงเด็กขำปะ
กูได้เสียงพ่อมึงขำ
<laughs> เฮ้ยคาตูลูตู้ตู้ดำ
ไหน
อะไรอะอุ้ย
อันนี้คืออะไรเต่าทองเหรอ
เฮ้ยแม่งมาหากูไม่ได้มันหากูเฮ้ยพ่อมึงอะ
ชนมันดิชนมันชนมัน
ไอ้แบงค์ทางเดียวที่เรารู้ไหมคืออะไร
คืออะไร
มึงต้องแค่พี่คบพี่พบคำรามไปเฮียว้า อับบัต
ไซโยนาระ
เหี้ยอะไรอ่ะ มันคืออะไร
ไอ้สัตว์ไม่ได้บอกไอ้บิ๊กเหรอ
บอกแล้ว
ไอ้แบงค์มาแน่กูแบงค์มากูรู้เรื่องกับมึงไหมไอ้เหี้ยอะไรกูมีที่รับกูอยู่ เฮ้ย
ไอ้บิ๊กแพ้เพราะมึงอ่ะที่เอาของไปขายแล้วก็หายอ่ะ
จริงไอ้เหี้ยไปพวกมึงเลยอ่ะ
เหี้ยเอาของไปขายแล้ว
เออ
ไอ้เหี้ย
ของหาย มึงอ่ะเอาไปทิ้งไอ้เหี้ย
แตกเองกูตรงๆแล้ว
ไอ้เหี้ยลงโทษต้องลงโทษนะไอ้เหี้ย
เอ้ยลุมไปบิ๊กก่อนลุมไปบิ๊กก่อน
โอเคโอเค
ลุมไปบิ๊กลุมไปบิ๊ก
แกแก
ลุมไปบิ๊ก
ลุมพ่อมึงอ่ะ
เอาไปก่อนเอาไปก่อน
ไอ้สัตว์
เอาดาบข้ามมาดิ
ลุมลุมลุม
ไอ้เหี้ยใกล้กู
เฮ้ยโอ้ยเฮียเตียวตายเลยเหรอเฮียบิ๊กแม่งฟาดกูเดียวตายอะโคตรแรง
ไปเลย
เฮ้ย
ไม้เหี้ยอะไรอ่ะ
สุด
ไป
ไอ้เหี้ยหนุ่มมันใช้ไม้
แบบ
เลย
เหี้ยอะไรอ่ะ
เออมาให้รอดสุดแบบเลยอะ
โดน โดนกูฆ่า
ฟักเก
เฮ้ยไม้เหี้ยไอ้หนุ่มมันใช้เหี้ยอะไรอ่ะ
ตายไปดิเหี้ยแบงค์จะมาฆ่ากูไอ้แบงค์จะมาฆ่ากูไอ้สัตว์
<laughs> ทุบกูเดียวตายก็เฮีย
อ้าวเฮียมันถือว่า
ขอเกมเลยขอเกมเลยเลยขอเกมเลยเลยเลย
กูขอ รอบนี้กูขอเกินด่านเฮ้ยอย่าตาลอยดิเฮ้ยอย่าตาลอยดิ
<laughs> โทษทีโทษที
เฮ้ยเฮ้ย
ตายเยอะไปหน่อยนะแม่งแบบโอ้โหเออไปแล้วเนี่ยตอนนั้น
มึงเป็นอย่างเงี้ยแบงค์เมื่อกี้มึงอยู่อย่างเงี้ยแบงค์ไอ้แบงค์เมื่อกี้มึง
ไอ้เหี้ย สุบารุนี่ว่ะ
<laughs> ไม่ไม่รู้นี่ความจริงหรือว่าความความตายอ่ะตอนนั้น
อะไร
แต่พ่อมึงอ่ะหน้าเหมือนยาย
พ่อมึงอะ
เบาๆเบาๆใหญ่เฮ้ยไอ้ไอ้น็อตมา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 หม่งกันให้แตกวะ
รถอ่ะ รถอ่ะ หนึ่งไม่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 
อุ้ย
เฮ้ยหนังสืองับกูไอ้เหี้ย
หนังสือพ่อมึงงับคน เชี่ยหนังสืองับคน
เออสุดละชิบหาย
ไอ้ปอนแม่งหล่อนแล้วจริงๆนะ ไม่ใช่หนุน
อ่า
แต่อันนี้ไอ้มอง ไม่ต้องอยากได้ของกูหรอกไอ้ มึงจะทำอะไร ไม่จะมาเอาของกูรุ่นเอาของกูทิ้งเลยดิ
ทำแบบเหี้ยอะไรวะ
ทำ กูจะเอาเข้ารูเนี่ยมึงอะ
กูจะเข้าโล
มึงยกทำไม
เอ้าก็โลมันมีแค่นี้ไอ้สัตว์
เฮ้ยคนนี้น่าคุ้นจัดมึงดู <laughs> อย่าหาว่ากูซอยแต่พ่อมึงไว้ผมปอยพ่อมึงชอบกินก้อย เฮ้ยตำนานผีร้องไห้ ใช่ไหม
มามา
ตำนานผีร้องไห้มาเพื่อนรู้จักเปล่า
มาแล้ว
มา
ตำนานผี
เชื่อใจกูนะ
เปลี่ยนรถ
ตำนานผีร้องไห้มาตำนานผีร้องไห้มา
ทัสมี
ตำนานผีร้องไห้มาไอ้หนุน
ไอ้หนุ่นหลังหลังหลังไอ้หนุ่นหลังหลัง
ไอ้หนุนตำนานผีร้องไห้หนุน กลัวอะไร ข้าขอสังเวย
มึงยกกูทำไมวะไอ้เหี้ยหนุ่มมึงยกกูทำไม
ไอ้หนุ่มยกปอนทำเหี้ยอะไรวะไปยังวะ ไอ้หนุ่มอย่างขี้อ่ะแต่พ่อมึงชอบกินพิซซ่า แต่ว่าที่จริงนั้นไม่ใช่พิซซ่าแต่เป็นยามาฮ่าพ่อมึงกลายเป็นกาก้าพ่อมึงกลายเป็นโกโก้พ่อมึงหน้าเหมือนโจโจ้อ่า แต่ที่จริงบ้านมึงใช้ที่นอนโตโต้เย้ กูกลัวตายแหละ คนโตเขาไม่กลัวอะไรอย่างเงี้ยหรอกนะ รอเล่นครับ ตายกันหมดยังไงเพื่อนๆ โอ้ยมาอีกหนึ่งเฮ้ยขออนุญาตเงียบนิดนะฮะเพราะว่า ผี ตำนานผีร้องไห้มันมีจริง ไม่ควรจะมาแหย่มกับของงี้นะ เด็กๆฉันมาส่งพวกนายแล้ว เกิดไหมเด็กๆเกิดไหม
โซลา โซ
เดี๋ยวไอ้เชี่ยละไอ้น็อตไอ้แบงค์ไอ้แบงค์
เลเตโบไอแม็ก ส่ง
ว่าไงเพื่อน
ไอ้น็อตอยู่นี่
ไอแม็กส่งไปไหนเนี่ย
ไอ้เชี่ยน็อตอยู่นี่มึงหาน็อตไม่เจอ
เอา
โอ้
โอ้ไม่เป็นไรขึ้นรถไปขึ้นรถไป
อะไรกันเลย
เหมือนกันแหละเฮียมีค่าเท่ากันแหละอุ้ย
มันเก่งมากมันเก่งมากไอ้เหี้ยเก่งมาก
เฮ้ยอะไรเกี่ยวอ่ะ
ฮิวไงฮิวไงแล้วมันฮิวไง
ฮิวไงฮิวยี่หก
อุ้ยมีฮิโมโรสด้วยเหรอ
โอ้ยพวกลืมเพื่อนหวยบิ๊กอยู่บนรถไอ้เหี้ย
เอาเหรอ
ไอ้เหี้ย
เฮ้ยเชี่ยแอบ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 
ไอ้เหี้ย เฮ้ยเฮ้ยเฮ้ย
เดี๋ยวไปกันแล้ว
ไอ้ตัดเหี้ยไอ้เหี้ยผีตำนานผีร้องไห้แม่งมีจริงกูบอกแล้ว พวกมึงอ่ะลบหลู่ไอ้สัตว์
เจ้าน้ำผีร้องไห้
ไม่เห็นตลกเลย
ไอ้เหี้ย
กูไม่ได้พูดเป็นตลกกูพูดให้กลัวเหี้ย
กูไม่ใช่ลูกบิ๊กเหรอ
แม็กเจเนคิกสเตชัน เชี่ยวบวมอะไรยังไม่หายเลยเนี่ย
นั่นไง
กูไม่เกี่ยวกูไม่เกี่ยวเรื่องนี้กูจะไม่ยุ่ง
ไอ้เหี้ยพี่ขับแต่พี่เหี้ยก็ไม่รู้ไอ้
เอามึงรีบขายยังไง <coughs> กลัวมีต้นบอนไซ
ไอ้แบงค์มึงข้างหลังมึงเห็นแล้วข้างหลังคืออะไร
คืออะไรวะ
ไอ้ไอ้เฮียเนี่ยไอ้เฮียเนี่ย
เฮ้ย เฮ้ยอะไรอ่ะ
แม่งโง่เว้ยแม่งไปใกล้ไอ้เฮีย
อุ้ย
เดี๋ยวเดี๋ยวเดี๋ยวหยุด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 
เกือบเหยียบ
โอเคไปต่อไป
เหี้ยเหี้ยแล้วรู้ป่ะ
อ่า อ๋อมันเป็นเศษไอ้นี่เว้ย
ดีละโอ้เงียบดีว่ะไอ้เฮียไอ้สบายมันหายไปแล้ว
เศษความรักโอบกอดฉัน
ของร่วงพี่ของร่วงไอ้เหี้ย
มึงรู้จักตำนานผีร้องไห้ปะ
มึงเล่าอีกแล้วไอ้ที่ตำนานที่อะไรนะ
<laughs> มึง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 ลบหลู่นะเดี๋ยวมึงได้โดน
ไอ้แบงค์ มือรู้จักกระตูลูตู้เหล็กไหมสัตว์
<laughs> เขาตุลูตุเหล็กเขาไม่เขา confirm แล้ว
และไอ้เหี้ยโง่นั่นไปไหนอะ
ไม่มีจริง
ไอ้เหี้ยโง่นั่นอะ
ตายแล้วไอ้เฮียโดนโดนเครื่องทับ
เออดีทุกอย่างจะได้ง่ายขึ้นหน่อย
เออ
ดีแล้วไอ้ส้นตีนหมา
ไอ้
อย่าชุบมันเลยไอ้เฮียเนี่ยอย่าชุบมัน
นะแต่ตายไปก็ดี แต่ตายไปก็ดี
เอาหัวมันออกนะเดี๋ยวเดี๋ยวเดี๋ยวเอาหัวมันวางไว้ข้างๆนะ
เออ
เอออย่าไปชุบมันอย่าไปชุบมัน
ให้มันตายอย่างทรมาน
เนี่ยของเนี่ย
เป็นเหี้ยชอบเดินมาโดนของ บิ๊กบิ๊ก
แกนี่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  พวกมึงระวังโดนสับเลยนะคือเขาเปิด
ต่อเหรอ
Starburst Stream นะมึงมึงระวังตัวด้วย
ที่สแกน
อย่าเพิ่ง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 
อยู่ทางซ้าย อ้าช่วยกูด้วยช่วยกูด้วยเชี่ย เชี่ย
เอออย่าไปชุบมันอย่าไปชุบมัน
ให้มันตายอย่างทรมาน
เออ
แต่พ่อมึงหน้าเหมือนกับ
ของเยอะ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 
ตะกีบีดาน
ช่วยกูด้วย เฮีย
เอาเดี๋ยวกูลองบ้างเดี๋ยวกูลองบ้าง
อย่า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 บิ๊กแกนี่แกนี่
แกนี่อยู่ซ้ายแกนี่อยู่ซ้าย
ไปแล้วไปแล้วไปไปไปต่อไปต่อ
แต่มี ซี พี ยู ข้างในอ่ะ
ทำแล้วทำอยู่ทำต่อไป
แกนี่อยู่ข้างประตูเลยสัตว์แกนี่อยู่ข้างประตู
เรื่องของมันดิ
ไม่กลัวเลยเหรอมึงรู้จักตำนานคุณยายแกนี่ปะเฮ้ยมันจะเป็นประตูกูไอสัตว์ โอ้ยแม่ เพื่อนมารับกูหน่อยดิ
เฮ้ยไอ้แบงค์ยังอยู่ไอ้แบงค์ยังอยู่
ช่วยด้วย
ไอ้แบงค์ยังอยู่อ่ะ มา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 ออกมานึกว่ามึงตายไปแล้วไอ้เหี้ย
โอ้ยเด็ก hyper นั่งอยู่บนรถ อุ้ยแกนี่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 
โอ้ my god
แกนี่ไม่ใช่เรื่องตลก
พ่อมึงพ่อมึง
แกนี่ไม่ใช่เรื่องตลก
มันก้มได้มันก้มได้
ไม่ได้บิ๊กกูเคยแล้ว
เคยแล้วเหี้ยอะไรมันก้มใส่กู
อ๋อหมายถึงมันก้มสับได้
เออ
กูนึกว่าก้มก้มหลบได้
ไอ้งอเพื่อนล้อ
เพื่ออะไรวะไอ้เหี้ย มึงจะท้าทายคุณยายแกนี่ทำไมวะไอ้พวกท้าทายแกนี่อ่ะจบไม่สวยสักคนหรอก
แม็กขอเลื่อนหน่อยแม็กขอเลื่อนหน่อย
ว่าไงมึงหรอกเหี้ย
ถึงเวลาที่มึงต้องให้กูละ
ไร้สาระ
ชดใช้มาอย่างนี้ไอ้ลูกหลานยูมีน ชดใช้มา
อ้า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 
กูช่วยอ่ะกูช่วย
โอ้ยเชี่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 ยโอ้ยเชี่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 ย
บิ๊กถอยมาทางกูหันมาทางกูแล้วเดินมา เดินมาเดินมาเดินมา
เฮ้ยโอเคโอเค
ไอ้นี่ล้อเลียนกูไอ้พวกล้อลายล้อเลียนคุณยายแกนี่ตายหมดอ่ะ
ชดใช้มา กูช่วยอ่ะกูช่วย
ไอ้แบงค์มึงยังรอดได้ไงอ่ะกูนึกว่าตายไปแล้วไอ้สัตว์
ไอ้สัตว์
กูหนีกูหนีแกนี่สุดชีวิตอ่ะ
ไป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 ต่อไปต่อทำแล้วทำอยู่ไปต่อ
ป่ะของยังซื้อซื้อหรือยังอ่ะยี่สิบแปดเลยยี่สิบแปดบาท
เฮ้ยเอ้ยเอ้ย
เอาละเอาอีกแล้วเอาอีกแล้วเอาอีกแล้ว
ไอ้เหี้ยบิงมันเล่นแต่มีเหี้ย
ไอ้บิ๊กได้ วะ
มึงอ่ะ
ไอ้แบงค์กระโดดดิแบงค์ไอ้แบงค์มึงกระโดดดิ
เหลืออยู่ไปซื้อของก่อน
ว้าว เฮ้ยมึงดูข้างนอกดิรถมันขับตลอดเลยมึงดู
เออ มึงเพิ่งรู้อะไรไอ้เหี้ย
พวกมึงเคยเห็นอากาศกันไหม มาดู
เฮ้ย
พวกนายอยากไปเป็นอิสระไหมนายพวกนายเคยเห็นข้างนอกไหม
ไอ้แบงค์อันนี้มันไล่คุณยายแกนนี่นี่
ฮะ
ไล่คุณนายแกนนี่
คุณนายหรือคุณยาย
ไล่คุณนายเกนไล่คุณนายเกนนี่
ใครวะ
ด่านประสาทมาเอาดีๆเอาดีๆนะห้ามทำลายของนะ
กูขอร้องล่ะใครทำลายไอ้แบงค์บอกดิว่าเกิดอะไรขึ้น
เดี๋ยวของไม่พออีก ใครทำลายอะไรแบงค์บอกดิ
ใครอะไรของพ่องตา
<laughs>
ฟังไอ้แบงค์ด้วยไงพ่อตัว
ดึงแม่งให้หลุดที่ประตูเนี่ยไอสัตว์แป๊บนึง
เฮ้ยเฮ้ยเจอไหไหอ้าวแตกหนึ่งอ๋อยังยัง หุยอันเบอร์เริ่มเลยอันเบอร์เริ่มเลย ไอ้นี่ ไอ้นี่ของด็อกเตอร์มนตรีอะ
เอาไว้น้อยก่อนเอาเอาเล็กๆก่อนก็ได้
คาถาคาถาคาถาของด็อกเตอร์มนตรีสิบดอน
เฮ้ยกูหมุน
เอ้ยนอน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 
อย่าหมุนดิไอ้
ช่วยหน่อยช่วยหน่อยมันจะแตก
กูไม่หมุนอย่าพึ่งอย่าพึ่งอย่าพึ่ง
อ้าวกูแตกก่อน
มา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 หมุนแล้วหมุนแล้วไปวางวาง
ขวา เฮ้ยเด็กกูนี่ไม่มีเลย
เบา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  เบาเบามึงวางก่อนได้ไหมไอ้เหี้ยกูจับผิดท่าไอ้สัส จับท่าหมา
หลบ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 
เรื่อยเรื่อยมาเลี้ยงเตียง
<laughs> ยามลมโชย
โบกรถมาสุรา
เอาของไปใส่ก่อนก็ได้แล้วเอาวางก่อนเอาวางก่อนวางก่อน
ไปปล่อยปล่อยไป
ด็อกเตอร์มันตีวางไว้พื้นก่อนโอเคป่ะป่ะ
ไปหาไปหากัน
เตอร์มันตีพ่อมึงกันนั่นเลยเฮีย
มึงไม่เคยดูไอ้นี่เหรอตำนานผีร้องไห้
ตำนานเหี้ยแม่งเลย
<laughs>
แรกเคยได้ยินตำนานเลยไหมตำนาน
ตำนานอะไรวะปอน
มีไหมมีของไหม
เปโด
ของไหม
ไปโดนร้องไห้
หลอกเด็ก
อะไรนะล่องแก่ง
เมื่อกี้อะไรร่วงไว้เหี้ย
ไอ้โดนตายไอ้โดนตาย
ฮะ <laughs> เด้งดึงเด้งดึงเด้งดึง เฮ้ย
เป็นอะไรอ่ะกูบอกว่าอยากกินน้ำซุปสันตวัตไอ้เหี้ย
เฮียได้น้ำซุปลาบ
พูดไม่เคยฟังแล้วไอ้สัตว์
<laughs> เยอะไม่อยากกินน้ำซุปลาบ
ยาฆ่ากูอีกสัก ไอ้เหี้ย
ใครยกกูมองก่อน ใครยกกูมอง
เสียงเงียบไปแล้ว อย่าบอกนะ
อย่าอย่าอย่าไปเร็ว
เด้งไม่หยุดเลยแต่คุณนึกว่าบาสเกตบอลเยเดอร์เยเดอร์
อะไรเอ้ย
หุย
ไอ้เรากินเชิงด้วยเชิงด้วย
ตัวเหี้ยอะไรวะ
ยังไม่ครบไอ้เหี้ยเป็ดมันวิ่งกูเหมือนนกอีก
เรามีสิบดอลบวกหกเป็นสิบหก
ทางนู้นเป็นของเต็มเลยเออเข้าใจลูกเอ้ยลูกเข้าใจแล้วเข้าใจแล้วใจเย็นใจเย็น
ลูกมึงน่ารักว่ะลูกมึงชื่ออะไรวะ
ลูกชื่อแดมนี่แดมนี่
ไอปอนมึงรู้จักตำนานผีร้องไห้ปะ
เด็กว่าลูกกูฆ่าแน่ครับลูกกูกระโดด
เดี๋ยวกูกูนับเงินก่อนกูนับเงินก่อน ไอปอนมึงมาช่วยกูหน่อยดีมึงทำอะไรเนี่ยมึงเลี้ยงเป็ดแล้วมึงไม่ทำอะไรเลยไง ที่เลี้ยงเป็ดอย่างเดียวเลยไง วันๆคือมึงจะเลี้ยงเป็ดอย่างเดียวเลย
เออแล้วแล้วนี่ลูก ลูกกูไปไหนไม่รู้ไอ้เหี้ยหายแล้ว
ตรงนี้กูมีลางสังหรณ์ว่ะพอแล้วปะปะปะ
เก้าสิบหกโอ้โหเกิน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 ไป
เป็นยี่สิบแปดโอ้เหลือเหลือ
ไอ้เหี้ยไม่ให้กูเข็นทำเหี้ยไม่มา
เออเดี๋ยวกูแรปให้ฟัง
ไปเนี่ยเนี่ยแล้วไปเนี่ย
<coughs> โย โยกูชื่อแบงค์แล้วพวกมึงรู้จักผีตำนานผีมากันไหมอ่ะ
โย่ อ่า <laughs> โย่
<laughs> โยอ่ะเอายังเอายังเอายังให้กูรับยัง
อะไร
เฮ้ยถึงเราก็ไม่บอกไอ้สัตว์เฮีย
อะไร
แต่วันนั้นเกิดก่อนเดี๋ยวกูเล่าให้ฟัง
โย
โอ้โห่
มึงรู้เปล่ากูตายเพราะอะไร
เอาอะไร
เพราะกูทำอย่างเงี้ยแบบมึงเด้อ
เอ บี เอฟ เค เอ็ม พีอะไรใช่ไหมเอามา
เฮ้ยมันมันพุ่งกูพุ่งอย่างไกลอ่ะมึงดูมึงดู
เฮ้ยทำไมอ่ะ
เฮ้ยทำไมไงอ่ะ
เออทำไมมีน้ำตรงตูดอ่ะ มาเดี๋ยวกูเล่าให้ฟัง
ไปทางไหนอะห้องใหญ่อะไปห้องโถงไปห้องโถง
ไม่ใช่ทางนี้ไม่ใช่ทางนี้
โย่ เฮ้ยเฮ้ย ไอ้ ไอ้ไม่ยอมตายเลย
อย่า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 
แปดจริงๆ โอ้ยของเต็มเลยห้องนี้ไอ้เหี้ย
เจอแล้วเจอแล้วมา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 ช่วยกันหน่อยเฮ้ยมีตาด้วยตัวอะไรตายไม่รู้
พองตาย
ไม่ได้ยินเรื่องใครด่าเหี้ยเลยเมื่อกี้
มามามาช่วยกันหน่อยช่วยกันหน่อย ตัวเนี้ยได้แล้วรวยเลยเนี่ย
ไอ้ยี่นี่ไม่ไรแล้วก็ไม่ไรแล้วก็หยาบสดสัตว์อ่ะ อ้าวมึงต้องหมุนหมุนหมุนนะกูอยากเป็นคนหมุนอ่ะ
เฮ้ยช่วยกูด้วยช่วยกูด้วยเพื่อนเฮ้ยเพื่อน